แค่บอกเขาไปว่าจะขายเท่าไหร่ ที่เหลือ Sale จัดการให้หมดเลย เจอกันอีกทีก็คือมาที่สำนักงานที่ดินจบเซ็นแค่นั้นสะดวกมากๆครับ เราแทบจะไม่ต้องวุ่นวายอะไรเลย สวัสดีครับ ชื่อปอนนะครับ ขายเดอะไนน์คอนโดกับ Bangkok Asset ติดต่อกับ Sale คุณแพนครับ คอนโดเนี่ยเราซื้อไว้ตั้งแต่ตอนช่วงน้ำท่วมเนาะกะว่าเราก็เอาไว้อยู่ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นอีก แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเราไปซื้อบ้านคอนโดก็เลยไม่ได้อยู่นะครับเราก็เลยตัดสินใจขายดีกว่า เพราะว่ายังไงไม่ได้อยู่อยู่แล้ว เคยลองขายมาเกือบครึ่งปีนะ ไม่มีใครติดต่อมาเลย มีแค่เหมือนกับเป็น Sale จากเอเจนซี่อย่างเงี้ยติดต่อเข้ามา แต่ก็ไม่ใช่ผู้ที่อยากจะซื้อมาติดต่อกับเรา ถือว่าค่อนข้างยาก จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยขายบ้านกับ Bangkok Asset มาแล้ว ซึ่งจริงๆตอนนั้นเราขายเนี่ยเร็วมาก ต้องบอกว่า ติดต่อ Bangkok Asset ลงขายไปแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยได้เลย ก็เลยสุดท้ายตัดสินใจว่าเรากลับไปหา Bangkok Asset ดีกว่า แค่บอกเขาไปว่าจะขายเท่าไหร่ ที่เหลือ Sale จัดการให้หมดเลย เจอกันอีกทีก็คือมาที่สำนักงานที่ดิน จบเซ็นแค่นั้น <laughs> สะดวกมากๆครับ เราแทบจะไม่ต้องวุ่นวายอะไรเลย ไม่ต่างจากครั้งแรก เรียกว่าสะดวกสบายเหมือนเดิมนะครับ ติดต่อแจ้งความต้องการ แจ้งราคาที่อยากได้คุยกันตกลงกัน ที่เหลือเดี๋ยว Sale จัดการให้ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยครับ คือ Bangkok Asset เนี่ยเรียกว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านสินเชื่ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในกรณีที่ผู้ซื้อเนี่ยไม่มีความรู้ อาจจะเป็นการซื้อบ้านหลังแรก หรือว่าอาจจะไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านสินเชื่อเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย การที่ Bangkok Asset เข้ามาให้คำแนะนำเนี่ยมันจะช่วยให้กระบวนการในการกู้และกันสำหรับบางคนที่ไม่ได้ถือเงินสดเนี่ยมันง่ายขึ้นมาก เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องของการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราดอกเบี้ย เรื่องทางเลือกธนาคาร การกู้เงินจะมี process ยังไง ผมว่าสำหรับคนที่ซื้อบ้านหลังแรกเนี่ยหรือว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะกู้ไว้ผ่านเนี่ยบางคนอาจจะ 50-50 ด้วยซ้ำการที่ Bangkok Asset เข้ามาเนี่ยคนซื้อเอง ก็แทบจะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นเลย มันก็ง่ายกับคนขายส่งผลกับคนขายก็คืออยากขายได้เร็ว มันก็ขายได้ด้วยครับ สำหรับคนที่ยังลังเลอยู่นะฮะว่าจะใช้บริการ Bangkok Asset ดีหรือเปล่า เรียกว่าไม่ต้องลังเล ผมใช้บริการมาครั้งนี้ครั้งที่ 2 แล้ว ครั้งแรกเนี่ยก็เป็นการขายบ้านไม่ถึงอาทิตย์ขายออกเลย ครั้งที่ 2 ก็ถือว่าไม่นานมากนะ เพราะว่ามันเป็นคอนโดก็ยังอยู่ในระยะเวลาที่แบบผมยังถือว่ารวดเร็วอยู่ ต้องบอกทางผู้ชมว่าเวลาที่ผมตัดสินใจว่าจะขายบ้านกับทาง Bangkok Asset เนี่ยผม survey มาหลายบริษัทมาก ต้องบอกว่า Bangkok Asset เนี่ยมีฐานข้อมูลของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ในเว็บไซต์ ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ Bangkok Asset เนี่ยสามารถที่จะปล่อยขายบ้านได้ไวมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่ยังลังเลอยู่ ผมแนะนำว่าไม่ต้องลังเล Bangkok Asset คือทางเลือกแรกครับ ผมเจอคุณแพนครั้งแรกนะ ความรู้สึกแรกจะไหวไหมนะ เหมือนกับว่าเป็นเซลล์คนใหม่ แต่ว่าหลังจากที่คุณแพนเข้ามาดูรายละเอียดเอาไปโพสต์ลงเว็บแล้ว มันปล่อยออกไวอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่ามาตรฐานของเซลล์ที่เนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน คุณแพนก็เรียกว่าบริการได้ประทับใจจากที่ผมคุยกับแฟนนะ เรียกว่าเราแทบจะไม่ต้องจัดการอะไรเลย คุณแพนจัดการให้หมด ก็ถือว่าประทับใจมากๆครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ